ว่าคน นิมิตดีฮะหรือว่าฝันแม่นนะพี่ต๋องนะครับ ว่างวดนี้ฝันมาบอกท่านผู้ชมแล้วครับงวดนี้ครับ สวัสดีครับ
มัน จักฝันก็คือจะบ่แม่นฝันดอก แบบ ความรู้สึกว่าอัน มันสลับมันสะลึมสะลือนะครับบ่ได้อิหยัง ฝันว่าอัน เคยฝันแบบนี้เนาะสมัยก่อนฝันเห็นเลือดเห็นหยังซี้ ก็สิถูกเลขอยู่ครับแต่กี้
แล้วเลขมันชอบออก
แม่มันมักออกบางทีบ่ได้ฝันโดนแล้วบางทีมาฝันว่าอัน ไปซื้อของ ไปซื้อของแล้วไปกินของสักอย่าง เลือด เลือดมันออกในหูในปาก ในตาออกเบิดเลย ผมดึง ดึงออกมาปั๊บดึงปั๊บมันก็เลือดหลุดออก เป็นตอนๆเลยครับแล้วมันก็ออกมาเบิดมันบ่ออกจักเทื่อนั่นจนตกใจครับผมฝัน สักพักตกใจตื่นมาโอ้ฝันผมก็เลยสวดมนต์คาถาบูชาฝันนะครับเนาะ สวดปั๊บก็ หลับไปอีก ฝันเห็นแบบเรื่องเก่าๆอีกที่นี่ เรื่องแบบประมาณว่า สิเลือดออกในโต๊ะอีกแล้วที่นี่
จนมันรู้สึกตัวขึ้นมาก็หลับตาลงไปก็ฝันแต่เรื่องเดิมๆอีก
แม่น ฝันอีก ครับแม่น ตะกี้ฝันว่าเลือดออกจากร่างกายในทำนายฝันเนาะครับในตำราของโบราณเป็นว่าเคยถูก
คือเคยถูกตลอด เคยมีโชคตลอดว่างั้น
ครับ มันสิ มันเป็นเลข เป็นเลข อัน เจ็ดหก
ครับ
เจ็ดหกมันเคยออกมาสองสามเที่ยวแล้วแต่ผมฝันแบบนี้เนาะ
หกกับหัวได้ไหม
อันนี้ก็ มันก็ได้อยู่ครับได้อยู่เพราะว่าเมื่อกี้มันเจ็ดเก่าเพราะว่ามันจะเป็นเจ็ดหกก็ได้เพราะว่าเลขได้สามตัวนี้แหละเพราะว่าผมคิดว่า
คือคือในฝัน
อยู่ในฝัน เจ็ดหกหกเจ็ดหกแปดแปดหกอีซ้ำนี่แหละครับ
แล้วแล้วไปทำอะไรฮะถึงได้เลือดตกยางออกอย่างนั้น
ก็ยังว่าไปซื้อของมันในความฝันก็คือไปกินอย่างสักอย่างแล้วก็ไหลเลือดออกมาคือแบบ
เลือดทะลักเลยออกหูออกตาออกจากจมูกเลย
ยิบ เออ เอาหัวตาคือออกแล้วบ่ได้ออกเป็นเลือดออกเป็นแบบริมๆเลยอ่ะดึงออกมา
ครับ อ่า
ดึงมาจากตาปากก็เป็นริมเป็นตอนๆเลยในปากเป็นริมๆออกในหูเป็นริมๆก็เลยว่าโอ้
ครับ
ผมโมโหเนาะแล้วแต่ผู้ใดมักบ่มักเนาะ
แต่ถ้าฝันลักษณะอย่างนี้คือ
เคยถือมาแล้วครับถือมาแล้วแต่งวดนี้บ่ฮู้สิจังใดนะแล้วแต่ผู้มัก
ข้อถูกถูกเลข
นะครับเนาะช่วงนี้ก็ว่าเจ้าของสิดวงดีอยู่แต่ก็บ่ฮู้ละ
แล้วเลขที่ที่เคยออกถ้าฝันอย่างนี้
ผู้ ก็ยังว่าเจ็ดหก
ตัวเดียวเลย
อืมแปดเจ็ดหกแปดหกเจ็ดอยู่ส่ำนั้นล่ะ สองหกเจ็ดอย่างซั่นนี่ล่ะคือมีเจ็ดมีหกจังซี่ล่ะ
ครับ
มันสมมาผมสิซื้อเจ็ดหกหกเจ็ดจะออกตัวนี้ ครับก็ซื้อใกล้เคียงเป็นแปดหกเป็นเก้าเจ็ดจังซี่ครับ
อ่าก็คือเผื่อไว้คือ
ครับ แปดหกแปดเก้าไปจังซี่คือเลขในหกเจ็ดแปดนี่แหละคิดว่า เนาะครับเนาะ
เจ็ดหกก็ได้เจ็ดเก้าก็ได้
แม่นครับผมก็
หนึ่งเก้าได้ไหมจากเจ็ดหนึ่ง จากเจ็ดเป็นหนึ่งได้ไหม
เจ็ดหนึ่งเก้ามันมันก็เป็นได้แต่ว่าผมฝันที่มันออกแต่เจ็ดหกหกเจ็ดตลอดเลยครับ
อืม
ออกแค่แบบนั้นน่ะจะจะว่าจังไง
ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าปีพศแล้วกัน
อืมมันออกมันออกไปเหรอ
อ่า
เจ็ดเก้าแล้วหาเป็นหกเจ็ดเนาะพี่น้อง
ใช่ครับเพราะว่า
เบิ่งเอา
ก็กลับไว้แล้วกันในส่วนของปีพศด้วยนะ
ครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับเด้ออย่าว่ากันเด้อ
อ่าก็
แต่ผมก็สิถือผมก็ถือมาสามงวดแล้วว่าหันก็ฝันดีอยู่แต่ก็ ก็เดาเอาเจ้าของแต่ว่าบ่หาเล่นหลายครับผมเล่นเบาๆครับแบ่งปันคันผู้มีโชคก็สิได้เนาะ
ว่ามาแบ่งปันแล้วกัน เพราะว่า
คันบ่มีอันคันผู้มีโชคก็สิถือนั่นล่ะครับคันผู้ได้เห็นคลิปเนาะ
อ่าฝันแบบนี้
มันออกนะครับสำหรับผมนะครับอืม
มันชอบออก แล้วก็เคยมีโชคตลอด
ครับ
ฝันแบบนี้ย้ำแบบนี้
สามเที่ยวแหละครับ อืมฝันไม่เหลือออกจากร่างกายเที่ยวก่อนออกจากมือเจ้าของสิ
สมมติ อ่า
ออกจากมือนี่สิก็เบิ่งให้ฝันตัวนี้แหละไม่รู้เหลี่ยมเก่านี่แหละ เขาก็ว่าให้ซื้อหกเจ็ดผมก็ได้หกเจ็ดตันร้อยหนึ่งไม่ได้หลายดอก
แค่นี้เองตัวเดียว
แค่นี้ครับ
อ่ะก็ขอบคุณนะพี่ต๋อง
ครับผม
นะครับอาจจะมีคนมีเซนส์แล้วกันนะครับสำหรับงวดนี้ก็ฝากเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเผื่อใครชื่นชอบ
แต่มันโชคดีมันก็มีดอก
อ่ะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพี่ต๋องด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
มันหมานสุขคนเด้อครับเด้อ
เป็นแนวทางครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ